สวัสดีครับนี่บ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งศูนย์หกนะครับมีพระสวยๆยี่สิบรายการนะนี่มานำเสนอกัน จะเป็นอะไรบ้างเรามาเริ่มดูเลยนะก่อนจะเริ่มดูก็นี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรเนี่ยนะครับบ้านมุงพระเครื่อง สนใจติดต่อแอดไลน์ได้นะมีเก็บเงินปลายทาง ทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเนนบุญมีแต่ผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะเขาเขียนหน้าหน้าอย่างนั้นหลวงพ่อเนนบุญมีนะ นี่นะครับ ปีหนึ่งห้านะครับเป็นเหรียญสวยๆเลย วัดทุ่งเสรีนิมิตรนะครับ วัดทุ่งเสรีนิมิตรเป็นปีหนึ่งห้านะครับ หลวงพ่อเนนบุญมีนะครับนี่เผื่อใครรู้จักนะ รายการที่สอง เป็นพระเนื้อดินนะครับขุนแผนนะครับ เป็นขุนแผนห้าเหลี่ยมนะรายการที่สองนี่นะครับ เนื้อหาเก่ามาก นี่นะครับ <coughs> รายการที่สาม เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จนะ เป็นออกเป็นผ้าเนื้อดินผสมผงนะครับด้านหลังมียันนะครับ ไม่ทราบเกจิอาจารย์ไหนนะแต่มีเกจิอาจารย์แน่นอน เผื่อใครรู้จักรายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับนี่ นี่นะครับ พระสมเด็จวัดเกศชโยนะ สมเด็จกันแล้วแต่คนชอบนะครับเพราะเล่น ดูไม่เหมือนกัน รายการที่ห้าเป็นพระลีลายืนนะครับนี่สวยงามเลยเป็นเนื้อผงนะ ด้านหลังเป็นสาริกาคู่นะครับ สร้างเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะถ้าเผื่อใครรู้จักนี่จะรู้จักเลยนะ แต่ผมไม่รู้จักนะครับ เป็นพระลีลาหลังสาริกานะครับเลี่ยมพลาสติกมาเลยนี่ รายการที่หก เป็นพระปกโพนะครับเนื้อผงเป็นสมเด็จนะครับนี่ สมเด็จ สมเด็จปกโพเนื้อผงนะ นี่นะครับ รายการที่เจ็ด <coughs> เป็นพระรูปหล่อนะครับ เป็นพระรูปหล่อทองหล่อทองเหลืองนะ เขย่ามีกิ่งนะครับ ด้านหน้าเขียนเป็นว่าหลวงปู่เมตตาหลวงนะครับ เป็นรูปหล่อทองเหลือง ก้นมีอุดกิ่งนะครับ อุดกิ่ง องค์กำลังห้อยนะเผื่อใครรู้จัก รายการที่แปดจะเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะ แต่เป็นที่ไหนนี่ผมไม่รู้นะครับ ด้านหลังเป็นสังกระจายนะครับ แปลกมากเลยนะตรงนี้ เนื้อหาดี เหมือนมีเม็ดข้าวสารอยู่ข้างๆนะครับ เม็ดข้าวเปลือกหรือข้าวสารนี่นะเขาฝังไว้ในเนื้อนะ พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับ สมเด็จหลังพระสังกัจจาย รายการที่เก้า เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะครับ ไม่ทราบกุนะครับนี่แต่เนื้อหานี่ กุแน่นอนนะครับ เก่าด้วย เพราะมีรอยการตัดตอกแต่พิมพ์ทรงเขา เป็นเอกลักษณ์เลยถ้าคนรู้จักนี่จะรู้เลยนะอันนี้ รายการที่สิบ เป็นเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธด้านหลังเป็นเจดีย์นะ ส่วนด้านหลังเลยจะเขียน วัดหน้าพระธาตุนะครับนครราชสีมานะปีหนึ่งศูนย์ ปักธงชัยนะครับนี่ เหรียญตึงเป๊ะเลยนะผิวทรงสวยงาม รายการที่สิบเอ็ดนี่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เป็นแหวนหลวงพ่อเกศรนะครับ แหวนอัปปาก้านะแต่ผ้าผ่านการใช้มา เป็นแหวนอัปปาก้านะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อสมเด็จโตนะครับเป็นหล่อโบราณนะ ทองเหลืองค่อนข้างจะองค์ ไม่โตมากแต่ก็ไม่ใช่พระเล็กนะครับนี่สูงประมาณสัก เกือบสองข้อนิ้วก้อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่านะครับเขียวๆเลย รายการที่สิบสาม เป็นครุฑนะครับ พญาครุฑกลางปีกครุฑปั๊มทองแดงนะ ด้านหลังเป็นยัน ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับนี่ แต่พิมพ์ทรงสวยงามนะเผื่อใครอยากได้ครุฑนะครับเนี่ย พญาครุฑปั๊มทองแดงนะ รายการที่สิบสี่ ผมดูเป็นเครื่องรางนะครับนี่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นตะกั่วนะครับ คล้ายๆหัวชะมดหรืออะไรสักอย่างนะครับ ปลัดขิกหัวชะมดนะฮะ มีหูห้อยนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระสายสมุทรปราการนะครับ เป็นหลวงพ่อลีนะครับ เนื้อดิน อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ วัดอโศการาม นี่นะครับ เนื้อดินนะครับ ใบโพนะครับ เนื้อดินใบโพ นี่ก็สองร้อยบาทนะ รายการที่สิบหก เป็นผ้าลีลาอัฏฐารสนะครับ แต่เป็นเนื้อดินนะครับนี่ ผมไม่ทราบจังหวัดไหนออกนะพระกุขึ้นที่ไหนไม่ไม่รู้นะครับ แต่รู้ว่าเป็นอัฏฐารสนะครับ เขาเรียกลีลาอัฏฐารส รายการที่สิบเจ็ด เป็นรูปถ่ายเก่านะ พระราช จันทกวีนะครับ เจ้าคณะจังหวัดจันทร์นะ จันทบุรีนะครับ เผื่อใครรู้จักนะนี่ เก่าๆเลยนะครับนี่ เก่ามากเลยนะอันนี้ ถ้าใครรู้จักนี่รู้เลยนะพวกนี้นะ แต่ผมไม่รู้ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่พวง และหลังนี่สวยมากเลย เป็นเศียรฤาษีนะครับ นี่นะครับ ของจังหวัดสระบุรีนะครับ เขาเขียนว่าวัดสหกรณ์รังสรรค์นะครับ สระบุรี นี่นะครับ หลวงพ่อพวงวัดสหกรณ์รังสรรค์ จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่เหรียญสวยๆเลย รายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้า เป็นพระถ้ำเสือนะครับ พิมพ์ใหญ่เลยนะ ค่อนข้างใหญ่น่าจะเป็นพิมพ์ถ้ำเสือนะครับ พระพิมพ์ถ้ำเสือนะ นี่ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระขุนแผนนะครับ ทรงพลใหญ่นะครับ พระเนื้อดินทรงพลใหญ่ นี่นะครับ มีรอยว่านหลุดมีอะไรครบเลยนะ นี่ ทรงพลใหญ่ ครบ ยี่สิบ รายการนะ แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์ ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทขอบคุณครับ